พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม
ครับ Roblox ครับ
จะมาเล่น
แบบอะไรครับ
map Everyone Sleep
ใช่เหรอ
ได้ผมพูดมั่วหนูไม่รู้
แบบอะไรไม่รู้เล่นยังไงอะ
งั้นรีบไปกันเถอะ
เรามาเล่นกับใครลืมบอกเปล่า
พี่ออกแกหนูแต่งตัวเป็นพระ
อ่ะมาเล่นกับพี่ออร์แกนช่องอะไรคะเปิดได้
น้องออแกนจาน
ใช่เหรอ ออร์แกน Channel ไม่ใช่เหรอเราไม่ได้เล่นกับพี่ออร์แกนนาน
อุ้ยตกใจ
ลืมชื่อช่องแล้ว
พี่ออแกน หายป่วย
อืม
หนูแต่งตัวเป็นพระ
เป็น obby ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ แล้วทำไมไม่รอพี่ออร์แกนอ่ะ
ไม่พี่ออแกนเด็กก็อยู่ดัดพอดี
อ๋อนำหน้าไปแล้วไหนบอกว่าเล่นเก่งไง
ก็หนูเคยเล่นแบบนั้นแล้วป่ะ เอาพี่ออแกนไปไหนแล้ว
ไปข้างหน้าแล้วนำไปแล้ว
เปิดไว้กัน จ้ะ
ว้าว
ว้าวเราเจอพี่ออแกนเลย
ไปให้ทัน มันไม่ยังไม่เห็นเลย
พี่ออแกนตก เมื่อกี้ว่าพี่ออแกนตกเลย
ตกเราเริ่มต้นที่ไหนอะ
ที่เรา save ไว้
อ่านี่ เจอแล้ว
รวดเร็วไปอย่างรวดเร็วได้รอ
โอ้ย
อุ๊ยเป็นไงเราดูเราห้ามดู ผมเคยเล่นแบบนี้
ระวัง
แต่
พี่ออร์แกนระวัง
ตัว เดี๋ยว ฝากครับฟังเสียงนะครับ
เดินเป็นกลุ่ม
ถ้าไอ้พ่อหนูเป็นอัจฉริยะ
เฮ้ยอัจฉริยะโดนบีบไปเลย <laughs> มีเสียงหัวเราะมีเสียงหัวเราะด้วยปกติ
เสียงตัวตลก
พี่ออร์แกนนำหน้าไปไกลแล้วนะ
ดูแล้ว ปล่อยไปสิ
ไม่คุยกับพี่ออร์แกนพี่ออร์แกนไม่คุยอะ <laughs> ไม่พูดเลย
อุ๊ย หนูแต่งตัวเป็นพระแล้วหนู แต่งตัวเป็นพระพวกผมมาเป็น หนูเลือกเปลี่ยนเสื้อผ้าหนูเป็น
แล้ว
เสื้อผ้าแบบมีกล้ามหนูลืมเปลี่ยนหนูจะได้เล่น obby ได้
ไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวเลยเกี่ยวกับฝีมือ
ก็แต่งตัวพอไปแต่งตัวแบบนี้มันเล่นง่ายกว่าเดิม
โดนสาวนำไปแล้ว
เพราะแขนมันเตี้ยกว่า
พี่แกนนำไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
ไปสวรรค์แล้ว
ไปไกลแล้วนะ โอ้นู่นไง
อะไรเจอพี่ออแกนแล้ว
เร็วพี่ออแกนรอแบนหน่อยนะ พี่ออแกนก็เล่น
เรา
obby เก่งนะเนี่ย
หนูก็เล่นเก่งเนี่ย
อือหือ
ที่ตอนนั้นหนูมาแข่งกับหนูเอ้ย
เฮ้ยว่าแล้วว่าต้องตก
เมื่อกี้หนูไม่ได้ตกเมื่อกี้หนู แค่เมื่อกี้หนูมันลื่นตัวมันมีการลื่นด้วย
โทษโทษ เดิน
กลัวตกไป แต่
ถ้าเป็นมีตกไปแล้วเนี่ยใช่ไหม มีไม่ผ่านหรอกด่านเนี้ย
อยาก
ด่านท่อ
ที่เอาแกนไปแล้วอุ้ย
เอ้ยนั่นไง บอกแล้วค่อยๆ
อุ้ยตกเลย ไม่ค่อยปลอดภัยได้
แบทมายังอ่ะ
ยังอยู่ด่านกระโดดเดินท่ออยู่เลยครับมันเตี้ยมาก
ตกไป2-3 รอบแล้วครับ
อุ้ย
ค่อยๆพี่โอแกนรอนาน
เอาดิ
เกือบ
พี่แกนรออยู่ตรงไหนไม่เห็นพี่แกน
นำไปแล้วไง
ตรงชิงช้าสวรรค์
อ๋อคือรู้เหรอเคยมาเล่นแมปนี้เหรอ
จริงดิ หนูเคยมาเล่นแบบนี้หนูเคยขี่ชิงช้าสวรรค์
ค่อยๆเดี๋ยวตกอีก แล้วตกลงแมปนี้ชื่ออะไรนะพี่ออแกนได้อ่าน
ชื่ออัศวินรัตติกาลแต่
เมื่อกี้พี่ออแกน
ให้อัปเดตแบบนี้
ได้บอกชื่อแมปไหมคะ
ไม่ได้บอก บอกว่าแบบ
แมปผี แล้วทำไมไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
คนอื่นเขาอยู่ด่านอื่นกัน รอด้วยครับ
ง่ายๆ
ผมกำลังจะไปชิงช้าสวรรค์
มาชิงช้าสวรรค์
นั่นไงเจอพี่ออร์แกนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนี เฮ้ย
หนูเป็นพระหนูต้องรอดแต่เขาบาปกรรม คนนี้เขาบาปกรรมเขาทุบหนูที
เธอจะมาฆ่าพระเหรอ
หนูแต่งตัวเป็นพระเนี่ยไม่เห็นเลย
เห็นสิครับ
หนูเห็นพี่ออร์แกนอยู่ บนชิงช้าสวรรค์ก็อยู่บน
เพลงน่ากลัวมากอ่ะหลอนไหม
รอด้วยครับรอด้วยครับ หนูเห็นผู้ชายคนนี้มาสาม
กระโดดลง
เลยครับ ไม่ต้องกระโดดเลยครับ
เฮ้ยเสียวเสียว
กีบอะไร กลัวตกลงไปว่าพี่ฝนเขาติดอยู่ เสียงเพลงมันรบกวนสมาธิอยู่
ปิดเสียง
ไปแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงพี่มาวีสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ละหลอนละ
โอเคค่ะ พี่โอเกนยังนั่งอยู่
อ้าว แล้วทำไมพี่ออแกนนั่งงั้นน่ะทำไมตัวพี่ออแกน
สวัสดีครับ
ไม่เอาน่ากลัว ทำไมมัน
ที่หนู ที่หนูที่หนู รอบนี้หนู
ที่ไหนเป็น obby สวนสนุกเหรอ เฮ้ยน่ากลัว
นั่นไงเจอพี่ออแกนแล้วพี่ออแกนเราด้วยครับ หลุด
เร็ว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 
คือ
เกือบไป เอ้ย
พระตาย
ตายต่อหน้าสาว
ไม่เอาตัว รีบ
เฮ้ยเกือบ ไปต่อ
ไปกันต่อ
ระวัง
หนูเสียวด่าน พวกนี้ ที่อยู่แถวๆ นี่ตกความพี่ออแก ใครเป็นคนดับไฟ หนูเป็นคนดับไฟ เย่หนู คนนี้ถือหรือเปล่าหนูคนนี้ครั้งที่10 ล้านแล้ว หนูเคยเล่นด่านนี้แล้วด่านนี้คือด่านที่ยาก
เคยเล่นแล้วเหรอ
เคยเล่นแล้ว
ไม่เกือบเกือบเกือบ ไม่เกือบ
ทัศน์กระโดดเยี่ยมไป
อ๋อขาสั้นไง
โอ้ยมาจากต้องเจ็บ
อะไรนะ ตัวแบทขาสั้นกระโดดไม่ถึง
จริงด้วย
ถ้าคนขายาวก็จะกระโดดได้
พี่โอแกนไปไหนแล้วอ่ะ
เรียกแกนนำไปไกลแล้ว
จริงดิพี่โอแกนไปรู้แล้ว
ยังไม่นำเลย
แต่แบทยังไม่เจอพี่ออแกนเลยนะ
แบทไม่เห็นพี่ออแกนอยู่ข้างหน้าด้วย หนูเห็นพี่หนูไม่ค่อยเห็นพี่ออแกนอยู่ หนูเห็นแต่ผู้ชายคนนั้นครั้งที่หนูเจอครั้งที่ห้ารอบเลย มันกระโดดไม่ถึงอะค่ะมันเตี้ย
มันต้องทำยังไงหรือว่ามันถึงกระโดดได้ปีนไหม
ปีนเลย หนูปีนไม่ได้ เนี่ยพี่ออแกน
ไหนดูดิพี่ออแกนจะกระโดดถึงไหม
งั้นหนูขี่คอพี่ออแกนได้ไหม กระโดดไม่ถึงอะเกมโกงอะ เนี่ยหนูกระโดดไม่ถึง
รอพี่ออแกนมาก่อน
เออ
เดี๋ยวต้องกระโดดต่อจากไฟ พี่ออแกนโดดถึงไหม
เมื่อแกไม่
เนี่ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนั้นน่ะได้
ทำไมมันกระโดดไม่ได้
อ่ะ ดู
ทำไมเสียงพี่ออแกนไม่ชัดเอา
อ่ะนั่นแหละพี่ออร์แกนกระโดดได้
พี่ออแกนกระโดดได้แต่พี่ออแกนไปไม่ได้
ทำไม
ของเรามันก็กระโดดได้เหมือนกันใครเป็นคนดับ เฮ้ยพี่ออแกนทำได้เลย
นะ
ไม่อยากติดใจ
ใส่ไม่ผ่าน
ขอให้โชคดีในครั้งต่อไป และยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ เกมมันโกง
ต้องใส่10 นาที
มันแบนคนขาเตี้ยไม่ให้กระโดด
สนุกไหมลูก
ไม่กระโดด
แบ ทเขากระโดดอันที่สองไม่ขึ้นเพราะว่ามันสูงค่ะแบทมันเตี้ยพี่ออร์แกน
ตัวเป็นมันเตี้ยใน Roblox
ไม่ด่านนี้ฉากสวยเอาตกแกนตกแล้วนะ
แล้วหนูก็ต้องการเติมแล้วแหละ
แต่ไม่ได้ อย่างนั้นแบบนี้แบทจะเล่นถึงแค่ด่านนี้เพราะว่า
นี่คือด่านที่เป็นชนะ และ
ประมาณ
สมมติเป็นชนะด่านนี้
ประมาณ
ขามันเตี้ยเกมมัน
ได้นะลูก
โอเคงั้น
คุณต้องการเชื้อ สัตว์เลี้ยง
ซื้อสัตว์เลี้ยงซื้อสัตว์เลี้ยงดีเผื่อสัตว์เลี้ยงช่วยได้
งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
ใช่
Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์ ปุยปุย
เพราะว่าไม่ผ่านสักที พี่ออร์แกน